โอ้โหพี่น้อง ไม้ที่ไม่มีใบนี่ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ก็คือ พญาไร้ใบฮะ เป็นพญาไร้ใบเขากวางฮะ ก็ถือว่าสวยงามมากๆสวัสดีครับค่ำคืนนี้น้าเล็กก็พามาชม ไม้ประดับสวยๆของน้าเล็กอีกหนึ่งสายพันธุ์นะ ก็เป็น ตระกูลที่ไม่มีใบเลยนะ นี่เห็นไหม มีแต่กิ่งอย่างเดียว นี่คือต้นพญาไร้ใบนะ ก็ เป็นไม้ตระกูลพวกยูโฟเบียนะ มียางนะ ปกติยางของ ใบของเขานี่จะใบเล็กๆนะเกิดขึ้นตามกิ่ง แต่ว่า พอโตขึ้นมาหน่อยมันก็จะร่วง ก็ทำให้ไม่เห็นใบเขาก็เลยเรียกว่าพญาไร้ใบนะ สำหรับต้นนี้ก็เป็น พญาไร้ใบเขากวางนะ ลักษณะเขาจะเหมือนเขากวาง นั่นเลยก็ ปลูกโดยวิธีการชำกิ่ง ก็ปลูกง่ายนะ ก็ตัดกิ่งชำนะปลูกง่ายๆเลย นั่นเลยก็ปลูกลงดินนะ ถือว่าทนทาน ผ่านแล้งผ่านร้อนสบายๆฮะ ยิ่งมาเจอฝนก็ยิ่งสวยงามฮะเนี่ย ใบสวยงามโอ้ยไม่ใช่กิ่งสวยงามเลยฮะเนี่ยดู ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าปลูกอีกหนึ่งสายพันธุ์นะ แต่ว่ายางของเขาเนี่ยเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะบางคนแพ้ยางนะ ทำให้เกิดผื่นคันได้ หรือ ยางเนี่ยถ้ามันเข้าตามเยื่อบุต่างๆของร่างกายเนี่ย ทำให้เกิดระคายเคืองได้โดยเฉพาะเยื่อบุตาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เข้าตาเมื่อไหร่ก็ต้องรีบล้างออกด่วนแล้วก็ ไปโรงพยาบาลทันทีเลยนะฮะ นี่ฮะสวยงามมากๆนะ เหมาะสำหรับการจัดสวนแบบ คล้ายๆว่า เป็น สวนแคคตัสก็ได้นะเนี่ยไม่มีใบ ตระกูลตะบองเพชรนะพวกนั้น สวยงามมากๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ